ไัสที่นะครับปิวไปตามอากาศแตาาศ่เข้ามาในจมูกและปากาโลโโลกลายเป็นแบบละอองหน้ากากมันป้องกันนะละอองพวกนี้ไม่ได้เหรอละอองไวรัสไม่ได้เหรอถ้าเราใส่หน้ากากแบบนี้นะไม่ได้หมายถึงว่าจะป้องกันได้หมดนะวันนี้ก็เลยมีผลทดลองกันเลยได้ หน้ากากแบบไหนที่จะเป็นประโยชน์มีหน้ากากที่เป็นนะฮะนูโนก็คือเป็นหน้ากากผ้าผ้าแบบนี้นะ,ะผ้านี่หน้ากากผ้านะครับ <ret> นี่ก็คืออูเรตันอูเรตันแบบไหนก็คือพวกฟองน้ําแบบนี้นะฮะฟองน้ําแบบนี้ <ret> อันนี้ก็คือหน้ากาก,ากทางการแพทย์นะฮะทางการแพทย์แบบนี้นะ,ะที่เราใช้กันอยู่นะครับอันที่สี เป็นหน้ากานกนะ N95 เอาหน้ากาก4อย่างมาใช้ทดลองกันใช้น,นี่ก็คือผู้วิจัยนะทันะวิจัยมาทดลองกันเลย,ลเลยให้ใส่หน้ากากตามธรรมดา,มดาแบบทุกวันดูดูว่าในอากาศจะมีละอองนะเข้ามาในหน้ากากได้เยอะขนาดไหนตรวจมาดู ใส่เข้าไปข้างในนี่คือหน้ากากนะฮะหน้ากากอุเรตันอุเรตันก็คือพวกนะฮะพวกฟองน้ำพวกเนี้ยนะฮะมันจะมีผลขนาดไหนก็โนบายก้าวสิบส่ล่วนะไม่ได้หมายถึงว่าป้องกันได้94 97นะฮะแต่ว่าล่วถึงล่วถึง97 จุด 2, นั่นหมายถึงว่าใช้ได้แค่3%เท่านั้นเหรอชิกะ,กะแปลว่าเท่านั้นเองเหรอตกใจมไม่มีความหมายมืออีมีเลยเหรอแล้วมาดูหน้ากากที่เป็นนะฮะหน้ากากทางการแพทย์แบบนี้นะฮะหน้ากากทางการแพทย์แบบนี้จะเป็นไงตุด,ด 96.60% 9ั6 0รั่วอันนี้ก็ไม่มีความหมายเหรอล่ว9เ้วเลยเหรอถ้าเป็นอย่างนั้นไม่มีแล้วใส่เพื่ออะไรล่ะเดี๋ยวดูคำตอบเพื่อนๆตั้งใจดูให้จบนะเพราะว่ามันมีความหมายมันรั่วไหมตองแล้วนะมาดูหน้ากากผ้ารั่ว48%หน้ากากอุเลตันก็คือ พวกเนี้ยนะฮะพวกฟองน้ำเนี่ยนะฮะรั่ว76เอ่อ9 7 97.24และหน้ากากทางการแพทย์รั่ว96.60และที่มันดีที่สุดคือ90ยังไม่จบนะเพื่อนๆดูผลให้จบนะฮะยังไม่จบนะฮะยังมีคำตอบเอ่อ <c> 90... <oughs> เอ่อ N95 นะครับรั่ว17.14 คนที่ใช้เยอะที่สุดคือคือตัวนี้ใช่ไหมฮะถือว่าเยอะนะคนที่ใช้อะไรเยอะคือหน้ากากทาการแพทย์เยอะก็ลั่วเยอะแล้วเราจะป้องกันกันยังไงมาดูกันเรามาตรวจรอบที่2เกิดอะไรขึ้นล่วจากเมื่อสักครู่นี้ล่ว96กลายเป็นั่ว16.38 นั่นหมายถึงอะไรครับมันดีขึ้นถึง8ปดเอ่อแปเลยมันดีขึ้นถึง80%ดสนความลับคืออะไรเหตุผลคืออะไรเพื่อนๆคิดว่าคืออะไรเพื่อนๆ่จะเข้าใจเลยตอนนี้คำ <demás. S 2> ตอบคือคำตอบคือวิธีการใส่หน้ากากผมพูดใหม่นะวิธีการใส่หน้ากาก100ท่านบอกนะว่าหน้ากากเนี่ย ของเราเนี่ยทางการแพทย์่ะประมาณเกือบเก้ประมาณเกือบร้อใช้ได้ดีอยู่แล้วแต่วิธีการใส่หน้ากากเนี่ยคือสิ่งสำคัญเราใส่หน้ากากกันไม่ถูกต้องสกูนี้รั่ว9ก้กลายเป็นรั่ว16.38นั่นหมายถึงอะไรครับมันดีขึ้นถึง80%เลยมันดีขึ้นถึง80%ความลับคืออะไรเหตุผลคืออะไรเพื่อนๆ คิดว่าคืออะไรเพื่อนๆจะเข้าใจเลยตอนนีคค้คำตอบคือคำตอบคือวิธีการใส่หน้ากากผมพูดใหม่นะวิธีการใส่หน้ากากท่านบอกนะว่าหน้ากากเนี่ยของเราเนี่ยทางการแพทย์เ่ยประมาณเกือบเกประมาณเกือบร้อปอร์เซนต์ใช้ได้ดีอยู่แล้วแต่วิธีการใส่หน้ากากเนี่ยคือสิ่งสำคัญ เราใส่หน้ากากกันไม่ถูกต้องทำให้เกิดอะไรขึ้นวิธีการที่จะไม่ให้อากาศเนี่ยเวลาเราหายใจแล้วมันรั่วเข้าไปละอองไวรัสเนี่ยรั่วเข้าไปในหน้าของเราในจมูกของเราเนี่ยก่อนอืน่นคุณจะต้องวัดให้ได้ให้มันเนียบกับหน้าให้มันแปดติดกับหน้าให้ได้ อย่าให้มันย่นน <ะ S 2> ดึงเข้าไปติดเข้าไป,าไปให้มันติดกับผิวหน้าให้ได้ให้เยอะที่สุดต่างกันเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะรู้สึกว่ามันฟิตต่างกันเลยใช่ไหมครับใช่ครับต่างกันเลยใช่ไหมครับตอนแรกที่ใส่เนี่ยรู้สึกนะฮะรู้สึกมันโล่งแต่ตอนนี้รู้สึกมันฟิตมากเลยพอท่านอาจารย์ช่วยติดให้ รู้สึกว่าเอยทำไมหายใจยากขึ้นหน่อยนึงนั่นแหละครับทำให้รู้สึกว่าใช่เลยครับรู้สึกสุดยเลยฮะวิธีการป้องกันหน้ากากเนี่ยแหละฟิลเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่อะโอเคแล้วเวลาเราหายใจออกเนี่ยนะฮะรั่วขนาดไหนเลราหาวขนาดไหน人ราหาออไ เ,เขา้าใจยังเพื่อนเพื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปเนี่ยทำไมผมต้องให้เพื่อนๆได้เห็นตรงนี้เพราะว่าวิธีการใส่หน้ากากของเราใส่ไปแล้วเราใส่ไปลองจินตนาการดูครับแล้วทาให้จมูกเนี่ยมันรั่วอยู่ตลอดเวลานะฮะพอมันรั่วปุ๊บเนี่ยเพื่อนเพื่อนเวลาขึ้นไปสถาน,นีไปสถานที่นะฮะในที่ต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วมันเกิดรั่วแบบเนี้ยแล้วบางทีพูดไปมันตกไปไงเงี้ยคือมันไม่มี มันทําให้เราติดเหมือนเดิมเหมือนเราไม่ใส่เลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองคิดดูนะ,ะว่าถ้าประเทศไทยเรารู้วิธีการใส่หน้ากากตอนนี้มีคนติดกันกี่คนแล้วเนี่ยสี่พคนห้าพคนเพราะเราไม่รู้วิธีการใส่หน้ากากอย่างถูกต้องใส่เหมือนไม่ใส่ที่ผ่านมาเรานึกว่าเราใส่ไปแล้วไม่เป็นไรนี่คือผมจะต้องแชร์กับเพื่อนๆทุกคนเลยเพราะเรารักประเทศไทยรักคนไทยรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะครับว่าเราเร,าราออีกแป๊บหนึ่งวัคซีนจะมาแล้วแต่สิ่งนี้เราไม่รู้กันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆพฝากแชร์ไว้เลยประเทศไทยเราจะได้ติดโควิดน้อยลงเพราะเราใส่หน้ากากถูกวิธีถ้าเราใส่ไม่ถูกวิธีนี่มีปัญหาแล้วเราเหมือนกับไม่ได้ใส่อะ่ะเพื่อนเ<ๆ>เราเรา,เราก้าไม่เวลาเราเดินไปในที่สาธารณะและเราไม่ใส่หน้ากากในตอนนี้เรากล้าขนาดไหนมันก็เหมือนกับเราใส่หน้ากากผิด,ผดเราใส่หน้ากากผิดเมื่อไหร่ครับเกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนๆก็เท่ากับว่าเราไม่ใส่หน้ากาก,ากเลย ผมถึงต้องเอาผลวิจัยหรือผลทดลองนะไปค้นมาให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองถ้าผมบอกเฉยๆไม่มีเหตุผลไม่มีผลทดลองไม่มีผลวิจัยเพื่อนๆได้เห็นจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นข้อมูลนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยแต่ฝากแชร์ไว้นะครับอาจจะสามสี่วันเนี่ยอาจจะต้องลบเพราะอะไรเพราะเป็นเราไม่ได้ขออนุญาตเขานะฮะก็ฝากให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยแต่เพื่อนๆสามารถดูดไปลงในไลน์ลก็แล้วแต่ได้เลยนะฮะเพราะว่าอันนี้มันเป็น a c e b o o k นะฮะแล้วก็อันนี้เป็น ของข่าวของญี่ปุ่นเนี่ยมันถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยไม่ค่อยอยากจะให้แชร์เท่าไหร่ไม่อยากให้แชร์นะแต่ว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาก็เลยนะฮะอยากให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนนะครับฝากแชร์ไว้เยอะๆนะครับภายใน2องาวันเนี่ยเขาอาจจะไมอ่อาจจะไม่เป็นไรสักพักอาจจะต้องโดนลบนะฮะโอเคแล้วเจอกันครับเพื่อนๆดูแลสุขภาพนะครับและการดูแลร่างกายกันถ้ามีของดีก็มาแชร์กันนะครับไม่บา,บายสวัสดีครับสวัสดีครับใส่หน้ากากให้ถูกวิธีไม่บา,บาย